ท่านผู้ชมครับ การทุ่มเทและก็ตั้งใจที่จะทำธุรกิจอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถเริ่มต้นได้เสมอนะครับ อย่างน้องอานนท์เองเนี่ยเริ่มต้นจากอายุ สิบเจ็ดสิบแปด ปี แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ดูแลและก็สร้างเครือข่ายอย่างแข็งแรงมาโดยต่อเนื่อง
ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าจะให้เล่าถึงความสุขและความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจของ Giffarine นับตั้งแต่ได้เริ่มต้นทำมาเนี่ยธุรกิจนี้ได้มอบอะไรให้กับชีวิตของน้องอานนท์บ้างครับ
ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ ใครที่มีโอกาสได้ฟังอานนท์ที่ไป motivate ตามงานต่างๆนะครับจะรู้ว่าอานนท์เองที่เป็นเด็กคนหนึ่งนะครับประมาณ
ครับ ครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ มีหนี้สินกว่า หนึ่ง ล้านบาท
ตอนตอนนั้น
นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเป็นหนี้ประมาณ
ครับ ครับ
หนึ่ง ล้านบาท
เออหนี้มาจากไหนล่ะครับ
เนี่ยหลายคนชอบถามว่าหนี้มาจากไหนนะครับ
ฮะ
หนี้ก้อนแรกเลยนะครับ ออกรถตอนอายุ สิบเก้า ปี
อ๋อ อายุ สิบเก้า ปั๊บออกรถแล้ว
ออกรถครับ รถเนี่ยก็ประมาณ
เป็น
หกแสนครับ
เป็นรถยนต์
รถยนต์ครับออกเองไม่ได้
ครับครับ
เพราะว่าอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ
อ๋อ ครับ
นะครับ ป้ายแดงคันแรกเนี่ยตอนอายุ สิบเก้า ปี ด้วย statement ของ
ครับ
Giffarine ครับ
เอารายได้จาก Giffarine ที่ปรากฏอยู่ในสลิปคอมมิชชั่นเนี่ย
ใช่
ไปทำไปคุยกับธนาคาร
ไปคุยกับธนาคาร ครับ
แล้วก็ใช้ statement จาก Giffarine นี่แหละ เพราะเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ออกรถป้ายแดง
ครับ ครับ
รถยนต์ป้ายแดงตั้งแต่อายุ สิบเก้า เงินที่ซื้อนี่จากธุรกิจ Giffarine ล้วนๆ
กิฟฟารีนล้วนๆครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลายคนชอบถามว่า อ้าว แล้วติดหนี้จากไหนมาเพิ่มเติมนะครับ
อ่า
ต้องบอกอย่างนี้ครับ
ครับ
คือ คือไม่ให้เอาเลียนแบบ เพราะอันนี้รายได้เรามีเยอะอยู่แล้วนะครับแต่เป็นหนี้เนี่ยเกิดจาก
ครับ
จากการใช้ชีวิตส่วนตัว
ต้องเรียกว่าเราซื้อทรัพย์สินว่างั้นเถอะ
นะครับใช่
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยต้องบอกว่า พอ พอเราเป็นวัยรุ่นขึ้นมาใหม่ๆ ยี่สิบ ปีเต็ม แล้วมีรายได้ประมาณ หมื่นห้าพัน สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ก็มีบัตรเครดิตมาให้สมัครนะครับก็สมัครผ่านทุกธนาคารเลยในประเทศไทยครับ
อือฮึ อืม ได้ทำบัตรเครดิตอีก
ผ่านทุก ได้ทำบัตรเครดิตอีกนะครับ
ครับ
หนี้สินเริ่มมาแล้วนะครับ หนี้สินเริ่มมาเราก็ด้วยความเป็นวัยรุ่นนะครับ
ครับ
เราก็ใช้เงินเงินเกิน หาได้ ห้าหมื่นใช้แสนนะครับ
ครับ อืม
หาได้แสนใช้สองแสนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็แต่ว่าต้องขอขอบคุณตัวเองที่สำนึกตัวได้รวดเร็วนะครับ
ครับ
ประมาณ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ตอนนั้น Giffarine เองก็ส่งใบเสียภาษีไปให้ดู
ครับ
ว่าบริษัทนะมีรายได้ให้อานนท์ไปในปีนี้ประมาณ เจ็ดแสน นะ
ครับ
นะครับ ประมาณ เจ็ดแสน นะ แล้วเราก็ตกใจนะครับ รายได้เราเยอะนะแต่
อืม
แต่เงินเราไปไหน
อือฮึ
นะครับ พอเห็นอย่างนั้นปั๊บเราก็ตั้งสติทันทีเลยครับ ไม่ได้ละ เราจะหยุดหนี้สินทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ก็เอาหนี้สินมารวมครับ
อะฮะ
เอามารวมหนี้รถหนี้จากบัตรเครดิตอีกประมาณ สามแสน นะครับ
ครับ
รวมกันแล้วเนี่ยก็ ก็ประมาณตอน ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ ยังไม่ ยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
ประมาณ ยี่สิบสาม เนี่ยที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นหนี้
อืม
หนึ่งล้านบาท
ครับ
นะครับ ก็บอกกับตัวเองว่าหยุด
อือฮึ
ต้องหยุดการสร้างหนี้นะครับเอาหนี้ทั้งหมดมารวมทั้งในระบบนอกระบบทั้งบัตรเครดิตทั้งรถ
ครับ
รถก็ถือว่าเป็น เป็นหนี้ตัวหนึ่งถึงมันจะเป็นสินทรัพย์ก็เถอะนะครับ
ครับ
ใช้แรงและกำลังที่มีอยู่ทั้งหมดตั้งสติครับ
ครับ
บอกกับตัวเองว่าจะต้องปลดหนี้ให้ได้
อืม
ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวเรา
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องถูกปลดจากตัวเราเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ในส่วนของหนี้สิน ผมก็เริ่มต้นครับ ทำงานได้ได้คอมมิชชั่นมา ก็ปิดบัตรเครดิตใบที่หนึ่ง ปิดบัตรเครดิตใบที่สองปิดบัตรเครดิตใบที่สาม
อา ซึ่งดีมากนะครับ ถ้าเกิดคิดได้เร็วแล้วก็ทำแบบ ทำแบบนี้ได้นะ
เป็นคนที่มีความฝัน
ครับ
จะต้องมีบ้านให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ ปี
ครับ ครับ
นะครับ จะต้องมีบ้านให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ ปี จะต้องมีรถให้ได้ก่อนอายุ สามสิบ ปี
ครับ
ฝันอย่างนี้จริงๆ แต่รถเนี่ยมีตอนอายุ
ครับ
สิบเก้า ปี
ครับ
นะครับ รถมีตอนอายุ สิบเก้า ปี คราวนี้ถ้าเราไม่รีบปิดหนี้เราตรงนี้ เราจะไม่มีทางที่เราจะไปยังฝั่งฝันชิ้นต่อไปของเราได้
อืม
นั่นคือบ้านนะครับ
ครับครับ
ตั้งสติครับ ใช้เวลา สอง ปีในการปิดหนี้สินกว่า หนึ่งล้านบาท
ครับ
นะครับ คือ คือตอนที่เป็นหนี้เนี่ย พ่อแม่เองก็เป็นทุกข์
อืม
นะครับ รายได้เยอะแต่ทำไมเป็นหนี้
ครับ
นั่นคือคำถาม เราก็สารภาพและยอมรับว่าหนี้สินเรามาจากไหนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
แต่ แต่พอเราคิดได้ พอเราปิดหนี้ได้นะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าพ่อแม่เองก็ดีใจขึ้น
ครับ
นะครับ แกคงไม่มีความสุขอะไรไปมากกว่าเห็นลูกตัวเองแบบปลดเปลื้องตรงนี้ได้นะครับ
อ่าพอเราเคลียร์หนี้สินจากบัตรเครดิตที่เราใช้จนหมดแล้วและธุรกิจนี้ยังมอบอะไรให้กับชีวิตของน้องอานนท์อีกบ้าง
ครับ จากที่ติดลบขึ้นมาเป็นศูนย์
อ่า ครับ
นะครับ ตอนนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าไปซื้อที่ดินครับ
ครับ
เอาเงินที่ได้จาก Giffarine นี่แหละครับ
ครับ
ไปซื้อที่ดินสวนยางพารากว่าเจ็ดไร่
ที่
ที่อุบลราชธานี
ที่อุบลราชธานีไปซื้อที่ไว้ทำสวนยาง
ใช่ ใช่เพราะแฟนอยู่ที่นั่นด้วยครับ
ครับ อ๋อ ปัจจุบันนี้แต่งงานแล้ว
<laughs> เรียบร้อยแล้วครับ
มีลูก
หนึ่งคนครับครับ
หนึ่งคนนะครับแล้วก็ภรรยาอยู่ที่
ครับ ก็มีคนเดียวเหมือนกันครับ
อุบล อ่า ภรรยาควรจะต้องมีคนเดียวอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
อยู่ที่อุบล
ครับผม
นะครับ แล้วก็ไปซื้อที่ไว้เจ็ดไร่
เป็นที่ปลูกยางพาราด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ก็คือสินทรัพย์ตรงนี้นะครับ ก็เกิดขึ้นมาจากรายได้ Giffarine ทั้งหมดนะครับตัวผมเองไม่มีงานประจำอะไรทำ
ครับ ครับ
ตั้งแต่เรียนจบมาไม่เคยไปทำงานประจำที่ไหน
ทำ Giffarine อย่างเดียว
ทำ Giffarine อย่างเดียวครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าจะเทียบเฉลี่ยต่อเดือน
ครับ
รายได้เฉลี่ยต่อเดือนที่ที่ได้รับจากธุรกิจ Giffarine นี่อยู่ที่ประมาณ
ทั้งตัวเองและแฟนเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
อยู่ประมาณที่ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าอายุยังไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็สามารถมีรายได้เป็นเป็นหลักแสนนะครับปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ครับ อายุยี่ ยี่สิบเก้า ปีครับ
ยี่สิบเก้า ปี ก็เรียกว่าความฝันที่เรา ตั้งเป้าไว้ เริ่มที่จะไล่ล่าเนี่ย มันน่าจะชัดเจนขึ้นแล้ว ฝัน
ปีปีหน้าเป็นปีสุดท้ายที่ที่บอกกับตัวเองไว้ว่าจะต้องมีบ้านให้ได้
อา ครับๆครับ
ไปปรึกษาธนาคารมาแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วก็ดูบ้านไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน
ดูไว้แล้วเรียบร้อยครับ
ก็เตรียมตัวทำตามแผนการที่วางเอาไว้
ต้องรีบทำเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินลายเส้นที่เราได้วางเอาไว้ครับ
อ๋อ ครับ ๆ นอกเหนือจากนั้นแล้วเรามีทีมงานนะครับที่เข้ามาอยู่กับเรา
ครับ
แล้วก็เติบโตประสบความสำเร็จเหมือนกันกับเรานี่มีมากน้อยแค่ไหนครับ
มีเยอะครับ ต้องบอกว่าในทีมงานที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ
ครับ
ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นก็เยอะแยะมากมายหลายรหัสด้วยกัน
อา ครับ ครับ
นะครับ อย่างเช่นอีกหนึ่งรหัสเนี่ยก็คุณณภัทรวราสถาผล
ครับ
นะครับเขาเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารเล็กๆอยู่ที่โคราชนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเขาก็ยกกิจการนั้นให้ให้แม่ดูแลนะครับแล้วก็มาทำ
ครับ
Giffarine เต็มตัว
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่ารายได้จาก Giffarine เนี่ยก็ส่งให้เขานะครับได้ได้ซื้อรถได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
ไปท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็หลายประเทศนะครับ
ครับ
คุณสุภชัยคุลีดีนะครับ คุณพิรุณรัตน์คุลีดีเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่วิทยาศาสตร์นะครับ อยู่ที่ในเครือของกระทรวงวิทยาศาสตร์การแพทย์
ครับ
นะครับ เขาเองเข้ามาทำ Giffarine เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเขาพูดให้ผมฟังเล่นๆเสมอนะครับตรงนี้พูดได้นะครับเขาบอกว่าโหรายได้แซงงานประจำพี่แล้วเนี่ยกิฟฟารีนแซงงานประจำพี่แล้วเนี่ย
ครับ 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 ครับ
นะครับ เราก็ดีใจกับเขาที่วันนี้เราเห็นเขาเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ครับ
ครับ เป้าหมายต่อไปที่วางไว้เมื่อกี้นี้เป้าหมายเรื่องบ้านเราทราบแล้วล่ะแล้วเป้าหมายทางธุรกิจที่วางไว้ต่อไปในอนาคตล่ะครับ
ครับ ครับ อีกสองปีเนี่ยวางวางวาง plan ตัวเองไว้แล้วว่าจะต้องขึ้นตำแหน่ง Grand Paradise ให้ได้
ครับ
ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ต่อจาก Exclusive นี่แหละ
ครับ
นะครับ ก็คือคือทุกครั้งที่ผมวางตรงนี้นะครับ มันจะต้องลงไปดูรายละเอียดของเครือข่ายด้วย
ครับ
นะครับ ตำแหน่งที่สูงขึ้นจะต้องมาพร้อมกับความมั่นคงขององค์กร
ครับ
ที่เพิ่มขึ้นด้วยจึงจะส่งผลให้เราเนี่ยมีรายได้อย่างยั่งยืนครับ
ครับ ตั้งใจไว้อีก สอง ปีจะขึ้น Grand Paradise แล้ว
ครับ
นะครับ แล้วในส่วนที่การทำธุรกิจเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเราเดินทางมาถึงวันนี้ได้เนี่ยก็คงจะต้องมีผู้ที่ดูแลให้การช่วยเหลือและสนับสนุนกับเราแน่นอน
ครับ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับในช่วงนี้
ครับผมถ้าถามว่าอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษนะครับต้องบอกว่ามีเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
มาในวันนี้ขอกล่าวคำขอบคุณให้ทุกคนได้ยินทั่วประเทศเลยนะครับ คนแรกเลยนะครับ ก็คือท่านประธานกรรมการบริษัทคุณหมอต้อยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจด้วยดีเสมอมานะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณ upline คุณกฎนิพาจิตจนะนะครับ ที่ดูแลกันด้วยดีตลอดมารวมถึงนะครับ ทีมงาน All Star Network ครับ ที่สอนในเรื่องของข้อมูลวิชาการนะครับ และวิธีการทำงานให้กับผมนะครับ รวมถึง downline ที่น่ารักทุกคนด้วย พี่ๆน้องๆที่ศูนย์ธุรกิจที่โคราชด้วยครับ
ครับผม ถ้าเกิดวันนี้มี คนที่ชมรายการของเราอยู่ และเขาก็ยังเป็นวัยรุ่นนะ
ครับ
อายุยังไม่มาก
ครับ
เขาฟังเรื่องราวของเราเสร็จแล้วเนี่ย เขาอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับเรา
ครับ
มีรายได้หลักแสนนะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ย
ครับ
อานนท์จะมีเคล็ดลับที่เป็นสูตรสำเร็จในการทำธุรกิจบอกกับท่านผู้ชมไหมครับ
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าหลายคนชอบคิดว่าการเป็นวัยรุ่นนะครับจะทำในสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ หลายคนพูดกับตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ
เราอายุเท่านี้เราจะมาทำงานตรงนี้แล้วมีรายได้ขึ้นมาอย่างเป็นกอบเป็นกำมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับท่านต้องเริ่มต้นจากความคิดของท่านก่อนครับว่าสิ่งที่ท่านได้ยินในวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วกับวัยรุ่นหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ตัวผมเพียงคนเดียวนะครับ
ครับ ครับ
ในประเทศนี้นะครับในกิฟฟารีนนี้นะครับผมเองผมเห็นวัยรุ่นทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายครับ
ครับ
ท่านต้องเริ่มต้นคิดว่าท่านทำได้นะครับเมื่อท่านเชื่อว่าท่านทำได้วิธีการจะตามมาท่านต้องเริ่มต้นเชื่อจากตัวท่านเองก่อนครับ
ครับ นั่นก็เป็นข้อคิดดีๆนะครับ จากคุณอานนท์พุทธวาน ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise แขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะครับ ที่ได้ให้เกียรติมานำเสนอแง่คิดและมุมมอง รวมทั้งถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้พวกเราฟัง ในช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเรา นั่นก็คือ Giffarine Abalone Triple X ปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้ร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเป็นนักธุรกิจหนุ่มที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ จะเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนเนี่ย การเริ่มต้นตั้งแต่อายุไม่มาก ก็สามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้เช่นกัน วันนี้ท่านผู้ชมคงได้ข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆ จากคุณอานนท์พุทธวานนะครับ ทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกพิเศษที่จะมอบให้ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับ ท่านผู้ชมสามารถพบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำทาง Giffarine Channel นะครับ ในรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณ แขกรับเชิญของเราในครั้งต่อไปจะเป็นใครพลาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมและน้องอานนท์ต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ